วันนี้ก็จะมาทอดไก่ กินกับข้าว ไม่มีอะไรมาก หมักตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ ผู้ชม ก็ถ้ามีเสียงข้างนอกบ้านผมรบกวน ขออภัยด้วยนะครับผู้ชม น้ำมันร้อนมาก ต้องระวัง เด็กๆที่อยู่ น้องๆหนูๆที่อยู่ที่บ้านก็ใครอยากกินก็ ควรให้ผู้ปกครองทำให้นะครับ นี่ก็คือไก่ทอดกระเทียมนะครับ มีรากผักชีกับกระเทียม ส่วนผสมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆครับจนกว่าไก่จะสุกครับ นี่ผมก็ทอดเพิ่งทอดมาประมาณพักหนึ่งครับ
อะไร ไลฟ์สดเหรอ
ถ่ายคลิปทำ YouTube เลย
เหรอ
อันนี้แม่ผมก็จะเป็นคนทำนะครับ นี่ครับ ไก่ที่ผมได้ทอด เพิ่งทอดเมื่อกี้นะครับ ก็ทอดกินกับครอบครัวนะครับวันนี้พ่อก็ พาพี่ผมไปยื่น ใบ รับรองแพทย์ที่ เกณฑ์ทหารนะครับ ก็ผมก็ปีนี้ก็อยู่ม.5 แล้วก็อายุ17ครับม.6 ก็อายุ18ครับผู้ชม โอ้ระวังนะครับผู้ชมเพราะว่า บางทีน้ำมันกระเด็นตอนไหนเราก็ไม่รู้ครับ น้องๆหนูๆที่อยู่ที่บ้านก็อย่าเข้าใกล้น้ำมันนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ต่อเมื่อ น้องๆหนูๆที่อยู่ในบ้านอย่าไปทำตามครับมันอันตรายมากนะครับ น้ำมันอาจจะกระเด็นเข้า ตัวเรา แล้วเราก็ไม่รู้ตัว นะครับ ก็ทอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา ค่อย เอาใส่จานแล้วกินกันนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ไก่สุกเองครับ โอ้ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารจากวิดีโอจากช่องผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องผมไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วนะครับ